ลูกอยากเที่ยวปาป๊าจัดให้นะครับ วันนี้เราจะพาเด็กๆมาชมการแข่งขันฟุตบอลหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมนะฮะเนื่องในวันละพีณสนามกีฬาแห่งชาติ สนามศุภชลาศัย วันที่ เจ็ด สิงหาคม ปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระบรมเธอ พระองค์เจ้าระพีพัฒนศักดิ์กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะครับ ซึ่งในปีนี้ครบรอบ หนึ่งร้อยสี่ ปีแห่งการจากไปของพระบิดาแห่งกฎหมายไทยนะผู้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศไทยอันอเนกประการนะครับผม สนามศุภชลาศัยนะครับมีชื่อเดิมว่ากีฬาสถานแห่งชาตินะครับเป็นสนามกีฬาแห่งชาติของประเทศไทยอยู่ในความดูแลของกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับซึ่งตั้งอยู่ถนนพระรามหนึ่งแขวงวังใหม่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครนะฮะเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับผม
อัสสลามุอะลัยกุมอัสสลามุอะลัยกุมวันนี้เรามาที่สนามศุภชลาศัยครับ
มาทำอะไรครับ
มาดูมาเตะบอลทีมสมาคมมิตรจ๋ารามคำแหงครับ
นะครับโน้ตมาทำอะไรคะ
ดูแบบมาเตะบอล
แล้วเราก็จะเข้ามาที่สนามศุภชลาศัยนะครับซึ่งเข้ามาเราก็จะพบกับรูปของ นาวาเอกหลวงศุภชลาศัยนะครับซึ่งเป็นอธิบดีกรมพละศึกษาคนแรกนะครับ เท่าที่ทราบนะครับสนามกีฬาแห่งชาตินะฮะได้มีการเปิดใช้ครั้งแรกนะฮะในการแข่งขันกีฬาประชาชนชายประจำปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติสนามกีฬาแห่งชาติให้ฟังนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกับบรรยากาศภายในสนามกันเลย จากข้อมูลนะครับเราจะเห็นว่าสนามกว้างนะครับประมาณ เจ็ดสิบสอง เมตรยาว หนึ่งร้อยสิบ เมตรนะฮะสนามฟุตบอลนี่กว้าง หกสิบแปด เมตรยาว หนึ่งร้อยห้า เมตรนะฮะมีลู่วิ่งอยู่ แปด ลู่มีความจุที่นั่งนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบห้า ที่นั่งนะครับผม มีห้องพักนักกีฬามีห้องผู้ตัดสินนะครับผมรวมถึงห้องผู้สื่อข่าวห้องรับรอง วี ไอ พี ห้องพยาบาลและห้องแถลงข่าวนะครับซึ่งสัมผัสกับบรรยากาศภายในสนามนะครับบอกเลยได้เลยนะครับว่าขนลุกจริงๆครับผม เด็กๆก็ซึมซับบรรยากาศนะครับผม
เกิดอาการล้มเป็นไงมั่ง โอ้ มือนี่เลยอะ ล้มเมื่อกี้ใช่ไหม โอเคยังโน้ต เป็นไรละแล้ว
จากนั้นนะเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันนะครับผม ฟุตบอลหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมนะครับเนื่องในวันละพีณสนามกีฬาแห่งชาติสนามศุภชลาศัยครับผม ซึ่งมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบหก ทีมนะครับผมมีทีมของท่านผู้พิพากษาทีมของท่านอัยการแล้วก็ทีมของท่านทนายความนะครับ ซึ่งดรวิเชียรชุบไทยสงฆ์นะครับผมนายกสภาทนายความนะครับได้มาเป็นประธานพิธีเปิดในครั้งนี้ครับผม
ในปีนี้สภาทนายความได้จัดการแข่งขันฟุตบอล เพื่อมีวัตถุประสงค์ให้หน่วยงาน กระทรวงการยุติธรรมทุกท่านได้มี ได้ออกกำลังกายได้มีส่วนร่วมในความรักความสามัคคีนะครับซึ่งในปีนี้ได้มีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันมีผู้พิพากษาทีมผู้พิพากษาทีม
พิธีเปิดก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะครับผม การแข่งขันครั้งนี้ก็จะมีถ้วยรางวัลนะครับมอบให้กับทุกๆทีมนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องเตรียมตัว ลงวอร์มก่อนนะครับเพื่อทำการแข่งขัน นะครับผม
ใช้ไหล ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่ไทยครับ อุปการะเลี้ยงดู
ฟุตบอลนั้นมากกว่าความสนุก แต่ทั้งหมดคือความสุขของนักฟุตบอลนะครับผม
เปลี่ยนตัวนะ เปลี่ยนตัวได้เลยนะครับสำหรับน้องๆเรานะครับมาถึง ลูกออกก็เปลี่ยนตัวได้เลยยกมือบอกกรรมการครับ ยังไงนี่โดนสกัด ใช้ไหล ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่ไทยครับ อุปการะเลี้ยงดู
เมื่อเรายืดกล้ามเนื้อวอร์มร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ถึงเวลาลงสนาม
สมาคมนิติศาสตร์นะก็มาในชุด สีขาวเหมือนเดิม เป็นเอกลักษณ์ของทีมนะ สาวใน ส่วนนักศึกษาวันนี้ก็มาในชุดสีเขียว ตามความ
ให้ทุกวันคือการเรียนรู้ลูกอยากเที่ยวปาป๊าจัดให้
ยังไงสองลูกยิงห่างว่าไง ลูกขึ้นยังไง